สวัสดีคุณด้วยนะครับผมพี่เกมกากนะครับ วันนี้มาอยู่เกม PB นะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายหน้าหายตากันไปนานในเกมนี้ครับ ซึ่งก็เพราะว่านะครับกลับมาบ้านนะครับปิดเทอมครับ อ่ามีปิดเทอมมีปิดเทอมนะฮะ แล้วเกี่ยวอะไรพี่ปิดเทอมแล้วพี่ก็ต้องยิ่งทำคลิปลงไม่ใช่เหรอคือบ้านครับมันเสียงดังนะครับน้อง ที่เป็นเอ่อนะอะไรสักอย่าง จะเรียกไงก็ไม่รู้ครับ มันดูทีวีครับ ไม่รู้ตอนนี้จะเสียงจะเข้าหรือเปล่าก็เลยมาลอง test ดู นะ ทีนี้เป็นของน้องอูสมาฮูเซนนะครับผมเขาบอกอยากเล่นปืนอะไรก็เล่นเลยครับ โอ้โหแต่น้องเขามีปืนอะไรบ้างรอรอค่อยไปไล่ดูในห้องแล้วกัน <coughs> ไม่ได้เล่นนานนานนะฮะ จริงๆทำแต่เมื่อวานแล้วครับ ติดดู The Masked Singer ครับ แม่งลุ้นจนขี้แตกแล้วนะครับแม่ง เออ นั่งดูตั้งนาน สุดท้ายก็เปิดอาทิตย์หน้าก็ก็โอเค ก็ถ้าเปิดหลังนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ก็ นะเข้าใจครับ ครับ เปิดอาทิตย์หน้าเลยอลังการไปเลยดีกว่าครับ จะได้แบบสมกับเป็นแชมป์นะครับ แต่ว่าแชมป์ต้องไม่ต้องนั่งเก้าอี้ นั่งพื้นเนี่ย เอาแล้วเอ่อ crackdown อืมอ่ะโอ้แมวแมว เดี๋ยวนะ หาด่านก่อนนะครับใจเย็นๆครับ เขารวมชอบ ระบบนี้นะฮะ มือซ้ายเหรอ อ๋อลองดู <coughs> เสียงเบาหรือเปล่า เปิดไมค์ใช่ไหมเปิดไมค์ What the fuck ยิงใครไม่โดน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เฮ้ยงงเด้ งงเด้ งงเด้ อ้าว น้องมาลิโอ้โห ก็เป็นคนถนัดขวานะครับ แต่ว่า ลองลองอะไรใหม่ครับ เราอยากจะลองอะไรใหม่ สร้างแรงดีแล้วแต่มาก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าอยากลองครับไหนๆก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว แต่ว่า มันปวดหูปวดตาเหลือเกินนะเล่น นี่เลยครับข้างที่ถนัด จริงก็ฝึกฝนให้มันถนัดสองข้างครับเป็นการดีที่สุด What the fuck มีปืนอะไรบ้างวะ ซี บี อาร์ Pindad อ๋อ มี Couple Breaker อุ้ย มีซองด้วย เอ่อ <coughs> ผมไม่เคยใช้มาโครนะครับ โอ้เหรอ พี่ไม่เคยใช้มาโคร ใช่ครับ ทำไมครับ ใช้ไม่เป็นฮะ ตรงๆเลยครับ เอาจริงนะใช้ macro ไม่เป็นเป็นคนที่ใช้ macro ไม่เป็น ไม่รู้ว่าใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้จะไปหาวิธีใช้ทำไมนะ มันใช้ไม่เป็นแล้วก็ช่างมันนะเพราะ macro มันก็ไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้ว มันดีสำหรับคนอื่นแต่ผมไม่อยากใช้เพราะมัน มันโกงปะสำหรับผมมันน่าจะโกง ใช่เพราะว่ามันแบบ แบบมันจะพุ่ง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 ใช้นิ้วกด โอ้ลืมไปว่าคิดมันแยกได้
Double kill.
ลืมขนาดคิดยังแยกได้เลย คิดแยกได้นะครับ เพราะผมเล่น เอส เอฟ นะครับพูดเลย เกม online เกมแรกที่เล่น ความไก่นี่มันอะไรกัน โอ้
Headshot.
โอ้ตายนะครับ ลองลองทดลองสิสิมันต้องกดค้างปะ อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นถนัดเลย ปกติเขาสับสามเหลี่ยมหรือสับคิวปกติพี่สับ สับคิวนะแต่ว่าสามเหลี่ยมสับ สไนก็สับคิว จะลองแม่งทุกทีเลย เอาปืนที่มันไม่เสียเงินซ่อมแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไป แต่ว่าเงินก็มีเยอะอยู่แล้วนะ ก็เป็นด่านที่ค่อนข้างเร็ว ไม่รู้จะสไนทันหรือเปล่า โดนอะไรวะนะ โอ้เย่ ทีมเรานำอยู่ครับผม กลับไปใช้อัคเหมือนเดิม ครับ What เห็นไหมเมื่อกี้ก็มันถูกรบกวนนะครับก็เลยแบบ หักไปก็นะครับเสียงมันดังครับมันวุ่นวายครับบ้านนะ ตรอมใจตายดีนะ ข้าจะบุก
Headshot.
What เมื่อกี้เห็นเปล่า <laughs> สายตายแล้วยังจะได้ headshot อีก ที่บ้านมันมีเด็กครับน้อยแล้วก็เสียตามภาษาเด็กนะฮะ ก็ไม่ได้คนเกลียดเด็กอะไรนะฮะ ก็หมายถึงว่า เสียงมันดังๆนิดหน่อยนะครับ แบบดูดิ ร้องไห้ฮะ ก็เข้าใจครับเพราะตัวเราต้องเคยเป็นเด็กมาก่อนทุกคนเคยผ่านการเป็นเด็กมาก่อนครับไม่มีใครเกิดมา ผู้ใหญ่เลยมันไม่มีนะครับอย่างนั้นมันไม่ใช่คนแล้วนะ แบบดีๆเกิดมาอายุร้อยเงี้ยมันไม่ใช่นะครับทุกคนก็เคยเป็นเด็กมาก่อน วัยของเด็กนะฮะ <laughs> น้อยครับ อ่ะ อยู่หรือเปล่าเนี่ยมันมันบ่นๆอะไรสักอย่างให้ฟังก็ไม่รู้ แค่ใช้การเล่น ใช่ เอา ซะงั้น โอ้ โดนแล้วนี่ตัวเอง พี ซี ขอปืนหน่อย พี ซี หมายความว่ายังไงวะ <coughs> ความมาค่อนข้างที่จะโหดพอสมควร อยู่ในของเราจริงๆยศมันไม่ได้วัดหรอกครับว่าคุณเก่งหรืออะไรครับวัดว่าคุณ
Helmet protection.
ก็ไม่รู้ว่ารถก็คือคนคนเล่นเยอะมั้งคนใส่กาก ก็แล้วแต่บางคนก็เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นน้อยแล้วแต่คนนะยศน่าจะขึ้น อี เอ็ก พี item อะไร นี่คลิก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 เขานะครับไม่ได้
Double kill.
มาแล้ว
Red team win.
สักครู่นะครับ ฮะนะครับเมื่อกี้มันเสียงค่อนข้างที่จะเสียงดังมาก นะ ก็เลยแบบ <coughs> ค่อยไว้กลับหอครับแต่จริงๆมาลอง นิดๆหน่อยครับไม่ได้อะไร Desert Camp โอ้จบพอดีเปลี่ยนแนวดีกว่า มันจะเอ่ออะไรนะฮะมันจะเป็นเสียง เสียงคนที่บ้านนะครับก็เลยที่ว่าจะรอกลับหอก่อนจริงๆนะ แต่โอเค
ฮัลโหลฮัลโหล
เออเสียงเพื่อนผมเองครับ
โหลโหลโหล
ไอแมน <laughs> มันไม่รู้ผมเล่นเกมอยู่กำลัง cast เกมอยู่
โหล โหล
All right,
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหลด้วยนะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม
โหล
Discord ที่นายอาร์มแนะนำมา
ฮัลโหล
ใจเย็นสิ ออกฝาเลยไม่ได้เอามาก็ปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ เพราะที่บ้านมัน เสียงดังนะฮะ ก็เลยไปเก็บไว้
เหลโหลโหลโหลเหลฮัลโหล
ฮัลโหลเลยเลยนะพับไปตอบก่อนนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้ cast มาตั้งแต่กี่เดือน
อ๋อ
ลองลองดูสิ โคตรกากกลับมาโคตรกาก
กูอยากเล่นนะ
ไอเพชร ไอเพชรล่ะ
แม่ง ฮะ
ไอเพชรไปไหนวะไม่เล่นแล้วเหรอ
เออมันบอกวันหลัง
บนหลังเลยนะ มีสาว
Headshot.
โอ้ ยิงไม่เคยโดน ยิงเป็นร้อยไม่เคยโดน
Chain headshot.
เดี๋ยวกูเล่นรอน้อง
<coughs> เล่นอะไรรอ
ฮอน
เออเล่นรอเลยนะ เสียงแรง
ตกลงไอ้นั่นตกลงมัน hack map เหรอ
บ้าแฮกแบบก็บ้าแล้ว
ตกลงมัน hack map เหรอ
มันไม่ได้แฮกแมปมันเข้าไปดูคนที่เล่นคนอื่นเฉย
อ้าวแล้วมันเห็นได้ไงวะ
ๆก็เห็นดิ ก็เหมือนเหมือนสมมติกูแข่งกับมึงเนี้ยแล้วมีคนเข้ามาดูกูแล้วบอก
อ้าวไอ้เหี้ยปกติมันเห็นแต่ทีมตัวเองไม่ใช่เหรอ
ก็เห็นทีมันไงอ๋อก็ตอนบวกไงมันปักหวาดไว้เห็นก็แสดงว่าปักหวาดไว้
อืม
ปักหวาดเลยนะบอกเฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ต้องมาเอาคองอยู่ใน กูทำตั้งนานแล้วทำแต่มหนึ่งอะ ทำโคตรนานเลยเฮียไอ้เฮียแผนเนี่ย แบบคามินเล่นอยู่งั้นก็เฮ้ยเดี๋ยวกูทำอะไรให้พวกมึงดู มันอยู่มันเอาคองมันเอาคองมันก็กระทืบมันคาคองนะฮะ ผมผมไม่เคยสู้ไอ้ยศดาวได้เลย แม่งเอ้ยเล่นกันโหดชิบหาย พินเดบ ไม่ใช่พินเดบ ไม่เล่นสี่ปีแล้วนะมีนา เมนาไม่ใช่มีนาเมมีนา โอ้ โอ้โอ้ what the fuck ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเมื่อกี้เป็นโปรแกรมไอ้นี่เอง โปรแกรมที่ใช้นะฮะ XSplit Gamecaster มันไม่ใช่แบบโปรแกรมถาวร ตอนแรกว่าจะ Action แต่ว่ามีปัญหาอะไรสักอย่าง นะฮะมันเป็นของแท้แน่นอนครับ XSplit มันให้ซื้อเป็นเดือนเอาไม่มีการถาวร นะครับผมก็ ก็นะครับ
Headshot.
โอ้ อะไรวะ What the fuck เมนาห้าห้าสองสอง ทำไมต้องเมนาห้าห้าสองสอง เอ็ม หนึ่งแปดอ๋อทีมมัน เอ้ยทีมเราเลย เห็นไหมครับบอกแล้วครับว่าเด็กน้อยมันเสียงดังนะ
Headshot.
All Style นะฮะ
Chain headshot.
เอาสิ
Triple kill.
อุ้ยอย่า ว้าวไม่โดน ไม่ตายเลย
Chain killer.
ระยะห่าง พุ่งเข้ามาหน่อย เอ้า โอ้ หนึ่งดาวออกทาน ออกฐานอ๋อ หนึ่งดาวออกฐานเลยนะ จบแล้วครับ อ้าวนึกว่าจบแล้วไอ้บ้าก็ยิงทิ้งทั้งหมดไหม
Blue team win.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ว่าเอามาทำนิดหน่อยนะครับคือถ้าชอบก็กดไลค์อยากทำต่อกดแชร์กด subscribe กระทืบไลค์ทุยนี่มัน my mate net นะฮะ กดไลค์นะครับเชิญกดไลค์เยอะนะฮะจะได้ทำต่อมา ไม่รู้ว่าพวกคุณชอบนะครับหรืออยากขอเกมอะไรก็ลอง พิมพ์มาดูนะครับถ้าทำ ว่างหรืออะไรครับก็ทำนะครับโอเคงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ พี่